เต็มเลย
แม่นบ่เต็ม
บ่อั้นบ่คือบ่อั้นวะ
บ่อั้นพร้อมบ่มีคนซื้อเลยเจ้าหนึ่ง
แม่นบ่ บ้านผมคือยังอั้นแถบ้านผมน่ะ
เห็นได้ใบลอตเตอรี่สี่ใบ
นี่ก็แม่
บ่
กับใต้ดิน
บ่
หา
ได้ลอตเตอรี่สี่ใบ
หาโตแหม
ลอตเตอรี่4ใบแล้วก็ใต้ดิน5โต5 โตคือ5,000เนาะครับเนาะได้5,000 ครับ
อืม กับอันกับเลขบาทได้60 บาท
บาทจังแม่
แม่ไปได้มาแต่ทางใดอะ
บาทละ 70
บาทละ 70อยู่ไสแม่
บ่ คือแพงแท้วะ
อือ
บาทละ70บ่แม่คือซื้อหลายหม้องแท้
มา
บ้านเรา65 หนึ่ง
ฮะ ก็สิ
แม่ได้เลขมาไสคือหลายหม้องแท้ซื้อคือมากแท้
ว้าย บ่แม่นโอ้คิดมักแหมคิดมัก
ขึ้นมากขึ้นมากติ
อืม
อืม บัดนี้รอบนี้อั่นจักสิถูกบ่ถูกเนาะ
อืม ครับผม
ซื้อไว้แล้ว04น่ะแต่ว่า
04
อืม
เขาเจ้าบ่มักนำจักคนเดะแต่แม่มัก
แม่นบ่แม่
แม่ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
04กำลังสิดัง
04
อืม
ออกข่าวอมรินทร์อายุเสี่ยเต้ย40
เป็นหยัง
อือ
แล้ว
40
นะครับน้องก็เป็นแนวทางครับผมให้มากับติดตามนะครับ
ซื้ออันซื้อและไปซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบ04เนาะ
แม่เป็น 04
จ้ะ
อือเอามาเสี่ยงจั่งใดฝันว่าหลวงตาบัวมานอนมันมาอยู่เทิงเรือนบ้านเลขที่62แหม
อืม
บ้านเลขที่6 บ้านเลขที่ 62บ่แม่
หลวงตามหาบัวแหม
วันที่62
อืม
บ้านเลขที่แม่ 62บ่
นำ
แม่น
อ๋อ
หลวงตามหาบัวมานั่งเทิงเรือนเลยเข้าไปกราบเพิ่น กับยายผู้เพิ่นตายนั่นล่ะ เขาเลยว่าบ่เลขตายแล้วบ่จักแหล้วก็ซื้อมาเสี่ยงเบิ่งซื่อเนาะเว้าเป็น
จ้ะ จ้ะ
อ๋อฝันว่าหลวงตามหาบัวมาเรือนแม่นบ่ป้าแม่นบ่แม่
แนวทางเราเนาะ อืมมานั่ง ในเรือนกราบดีใจว่าซั่นว่าเพิ่นมานั่งเทิงเรือนบัดเหลียวลงไปตารางเพิ่นเห็นควายเดะบัดควายเสียกยาวๆควายตัวหนึ่งควาย
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
เอ้าควายผู้ใดล่ะขาดมานั่นอ้าวก็ควายหลวงตามหาบัวเด้เพิ่นเอามาแจกพะนะ
อ๋อครับ
อืมจ้ะ
เขาว่า
ฝันดีที่ผมว่านี่แม่
กูสิลงไปเอากันนะว่าซั่นเด้
เพิ่นดีตั่ว
เอาจั่งใดควายผมพะนะบักอันนี้แสนทางนี้ว่าซั่น
ครับ
จ้ะ
โอ้ยควายผู้ใดมาตัวใหญ่แท้ว่าซั่นควายหลวงตามหาบัวเพิ่นเอามาแจกแหมพะนะมันว่านั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ยกูคือฝันดีแท้
ช่วยหลวงตามหาบัว
เลข แม่นฝันแหมความฝันแหม
หลวงตามหาบัวมาหาอยู่บ้านบ่แม่ความฝัน
เทิงเรือนเลยจะกราบเพิ่นแหม
ถึงเรือนเลย
ได้เข้าไปกราบดีใจแรง
โอ้ฝันดีผมว่านี่ฝันดีเด้อ
อืมกับแม่พุ
เพราะว่าหลวงตามหาบัวเลา เสียอายุจักปีบ่นี่ ปู่เพิ่นเสีย
จากแต่ว่าเราฝันเกี่ยวเว้าเพิ่นบางฝันให้ฟังซื่อดอก
ครับ ปู่เพิ่นมาบ้านติ
อืมจั่งใดป๊า
แล้วตีแม่ตีเป็นตัวใดอะแม่ซื้อ
ด โอ้ยตี90บ่เด้อผู้เป็นแม่
90
อืมมัก 90บ่เด้อ
อ๋อ 90ติ
อืมเพิ่นเป็นพระใหญ่เนาะ
แนวทาง
ครับผม
แม่นแม่น
เพิ่นเป็นพระใหญ่พระโอ้
แม่นๆหลวงตามหาบัวโอ้
เป็นพระอรหันต์จั่งซี้แหม เป็นพระอรหันต์จั่งซี้แหมผู้ใดก็ว่าป๊าดคือฝันดีแท้พะนะฝันดีตั่วได้กราบฮอดเพิ่นหั้นดอก
แม่นครับผม แล้วแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่04บ่ครับ
อืม 04
04
คือบ่ซื้อ40นำแหน่ลอตเตอรี่น่ะ
ว่าสิเอาใต้ดินเอาเนาะ
ใต้ดินนำ
อืม
อืมซื้อใต้ดินเอา
อ๋อครับผม แต่ว่าบ้านเลขที่แม่62บ่
62
62 เนาะครับเนาะ
62มันที่ 62
กลับนำแหน่เด้อแม่
62 26
เออว่าสิกลับคือเก่า
ครับผม
<laughs> เนาะ
แต่ว่าหั้นซื้อ 04 หลายเนาะซื้อ
อาจมา
ครับ
04แล้ว 40 มีศูนย์เอาสองใบ
จ้า จ้า
อืม
04นั่นเอานั่น
ก็บ่แน่เนาะแม่
งวดที่แล้วแม่ร่วมกันเท่าใดถือเลขจะหมื่น
โอ้ยบ่ได้หลายเลข12,000 13,000นี่ล่ะ
ได้ 12,000 ดีแล้วเนาะครับเนาะ
12,000 13,000ดี
ซื้อลอตเตอรี่ อัน
ครับผม
เนาะแม่
เลี้ยงเขาว่ากันแม่เลข
ครับผม
พอได้ฟังซื่อๆพอได้ฟังซื่อๆแห
นี่ยังบ่กล้าเอาเออ
ครับ
ล้วเนาะแม่
แม่น
ดีแล้วเนาะครับเออหมื่นหมื่นสองพุ่นน่ะ
บ่ได้ฟังเนาะ
จ้า
ได้ฟังบัดนี้มักเด้มัก04
มัก04
จ้า
เพราะว่าก็สิมัก04บักอันบักมันเคยฝันมันมาบอกมันเลยว่าอันเจ้าบ่ซื้อ61เจ้าบ่ได้เด้อ
จ้า
เจ้าบ่มักนำเขาแม่นบ่
61ติงวดที่แล้วเออบน
จ้า
เออ 61มันว่าซื้อ61มีเท่าใดซื้อเลยเจ้าเอ้ากูซื้อแต่ลอตเตอรี่เด้อหำไปซื้อลอตเตอรี่61
61เนาะ
3ใบแม่นบ่
ครับ
เราบ่ซื้อใต้ดินเราบ่มักบัดนี้มันบอกแล้ว
มีทั้งไทยในดำและใน
บ่ซื้อใต้ดิน
โอ้
แดง
บัดเลขออกมาแล้วมันว่าเป็นจั่งใดล่ะแม่พะนะ
เออ
บอกแล้วว่าให้ซื้อ61พะนะ
อืม
จ้า
แม่ซื้อใต้ดินพร้อมแม่ก็ถือบนถือล่างพร้อมเนาะอืม
บัดนี้มื้อวานมันเลยมาอีกเด้บัดนี้
ครับ
เลยถามมันมึงฝันไปรอบนี้มันโอ้ยฝันก็บ่เป็นตัวสิมาให้เป็นปัญหาข้อยบ่เอาเด้อข้อยก็ร้องขึ้นจั่งซี้ล่ะอยู่เรือนว่าซั้นว่า
ครับ
นาข้อยอยู่ทุ่งนาพู้นเนาะ
ครับผม
อั่นงวดว่างหั้นเขาเลยว่า61 61ซื้อเด้อ61 61ร้องนำทาง
อืม
จ้า
แม่ยายพะนะ
ของนำทางเลย61 61
มันเว้าให้ฟัง
ครับ
ร้องนำทางแม่ว่า61 61วันนี้แม่พะนะเจ้าบ่ซื้อบ่เจ้าบ่ได้เด้อเอ้ากูซื้อมาแล้วลอตเตอรี่ซื้อมาสองสามใบ
ครับ
เออส่ำนั้นก็เอามันว่า
<laughs>
บัดนี้เลยถามมันมาอีกมื้อวานมึงฝันไป
ครับ
โอ้ยฝันแล้วเป็นปัญหาข้อยบ่ซื้อดอกยายคันมาให้เป็นปัญหามันเลยว่าจั่งซี้ตัวใดล่ะมันเอาเด็กน้อยมาให้เราแม่พะนะข้อยก็อุ้มเอาหั้นนะเอามันสิมาหลายตัวแท้บักอันนี้แม่คันเด็กน้อยมาหาผู้ชายมีแต่เป็น51ตั่วเราว่าจั่งซี้กับมันนะ
อืม อืม
บ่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 ซื้อพะนะมันว่า
ครับ
อันร้องมาเป็นโตคือว่าหั้นสิซื้ออยู่มันว่า
เด็กน้อยมาหาติเป็นหนึ่งเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
<laughs> เอามาให้เลาเลยอุ้มเอาหั้นเป็นเด็กน้อยพะนะ
ครับผม
บ่บ่บ่เอาบ่เอาคร้านเลี้ยงพะนะมันว่าคันแทงเป็นปัญหาบ่ซื้อเด้อพะนะ
อืม
เดี๋ยวใกล้มื้อก่อนเด้อยายพะนะมันทันได้ใกล้มื้อเนาะพะนะมันเลยว่าจั่งซี้มันก็ว่าตัวเดียวคักซื้อหมดมีเด้อ
ครับผม อืมครับ
61 61เขาร้องมามันว่า
ครับ
เจ้าของเลยไปซื้อลอตเตอรี่ตลาดอยู่นี่
ครับ
ซื้อมาสามใบบัดมาเลขมันมาเลยมาออก46เนาะ
อืมครับ46
<laughs> โอ้ยบ่มีเป็นบ่มีไอ้นั่นจ้อย6 61บ่ได้จ้อย
ครับ
บอกซื้อลอตเตอรี่มันว่าหั่นบ่
จ้า
อ้อนบอกซื้ออั่นใต้ดินพะนะมันว่าผู้มันเจ้าของมัน
61 แม่
บ่ซื้อจักบาท
บ่คือจักบาทโอ้หอมัก61ติ
มันบ่มัก แม่นแต่แม่งบ่มักเนาะ
ครับผม ครับ
นั่นล่ะเลขบ่มักนั่นล่ะมันออกนั่นล่ะ
แม่ซื้อไว้ลอตเตอรี่เป็นบ่ครับแม่4004บ่เออซื้อแต่04
เว้าให้ฟังซื่อดอกว่าถือกะบัดนี้ก็บ่ออกจากหมอนได้เสี่ยงล่ะ
ครับผม ครับ
คืนวานฝันว่าไปเก็บเห็ดละโงกป๊าดเห็ดละโงกยังมาหลายแท้เฮ็ดนี่ว่าซั้น
จ้า
เลี้ยงเออเฮ้ออยู่เก็บเอาของดึงเอาของย้านคนมาพ้อย้านเขาเก็บนำเจ้าของ
ครับ
เลยเว้าสู่ลูกฟังสูเฮ็ดเป็นหยังเป็นตีไปเฉยเดะ
ครับ
แล้วฝันเห็นนี่ล่ะคนตายล่ะผู้หนึ่งเลาว่ามันตายแล้วเลขเพิ่นว่าจักแหล้
ครับ
วเว้ากันฟังซื่อหั้นดอกเรื่องฝันนี่ฝันบ่คิ้วดอกก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ว่าจั่งว่าไปถามวัดนั้นบ่หั้นคือบ่ไปถามแหน่คันคนหนีหมดห่าเที่ยเพิ่นบอก
ไปเพิ่นจะบอกว่าแม่เราไป
เพิ่นบ่บอก
เพิ่นบ่ค่อยบอกผมว่า
เพิ่นบ่บอกแม่นอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นบ่บอกเลข
เพิ่นบ่บอก
เพิ่นมีแต่เป็น
แม่นครับผม
คนเดียวเนาะ
แม่นคนตีเอา แม่นอยู่แม่เพิ่นเว้าแล้วคนตีเอา
ตีเอา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่วัดบ่มีคนแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นบ่มี
เขาเจ้าบ่ออกไปเลยแม่นบ่แม่
บ่เขาเจ้าไปอั่นหนีไปเที่ยวแล้วซุมเขาเจ้าไปจั่งหั้น
ไปเที่ยว
เหลือแต่พระบ่บัด
เหลือแต่พระ
องค์เดียว
พระองค์เดียวอยู่หั้นล่ะ
อืมครับ
อ๋อ
โยมสองสามคนล่ะเนาะ
แม่ฝันดีผมว่าเนี่ย
อ๋อบ่มีผู้ไปจังหันบ่
ผมว่า
ยังว่าเขาว่าโอ๊ยคันได้ฝันเห็นนี่
แม่ ฝันดีฝันดีผมว่าฝันเห็นดวงตามหาบัวครับผมฝันดีเดะ
แม่นบ่ แม่นอยู่
ฝันดีแม่นบ่แม่
ป๊าดแต่เจ้าของยังดีใจเนาะ
เพิ่น
แต่ว่าซื้อแล้วแม่นบ่4004
ซื้อ40เอาสองใบ
แล้วก็สิไปซื้อ26อีกเนาะค่ะ บ้านเลขที่
เออบ่ทันได้ซื้ออั่นบ่ทัน
บ้านเลขที่หยังแม่ 62เด้ย้ำ
62
62
62อืมบ้านเลขที่62นะครับ
จ้า
สิซื้ออั่นซื้อนำลูกเอาอั่น
เนาะ แม่เพิ่นฝันว่าหลวงตามหาบัวมาหานะครับเนาะอยู่บ้านครับ
บ่ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
จ้า
ผม
ดีใจว่าซั้น
ครับ
เพิ่นคือมาคักแท้ว่านั่งเทิงเรือน
กับบ้านเลขที่แม่662 นะครับเนาะบ้านเลขที่662ครับ
ได้เข้าไปกราบเนาะ
จ้า
ผม
อามีฝันเห็นนั่นดีใจแต่ทั้งแต่หูเมียขึ้นฝันพู้นเนาะย้านเจ้าของลืมป๊า
ครับ
ดมาฝันคักอันเห็นหลวงตาเพิ่นเป็นพระอรหันต์
ครับ
ดีใจอยู่เดะแหล้วได้ฝันได้กราบเนาะ
จ้า
นะครับเนาะประมาณนี้ครับผมก็ให้แฟนคลับ
ถั่วหยังแม่ ถั่วปีบ่
นี่ครับแม่กำลัง
ทั่วปี เออ
แม่เอาไปเฮ็ดหยังแม่ครับต้มมันบ่เนี่ย
ไว้ปลูกแม่นบ่
ต้มต้ม
เอาไปต้ม
ต้มบ่ ต้มกินในนี่บ่แม่
เออเราแช่น้ำแล้วเราก็ไปต้มใส่กับข้าวกะทินี่ล่ะ
อ๋อปลูก ได้บ่แม่
ปลูกได้
ปลูกได้มันแห้งแล้ว
ปลูกได้คือกันต้มกินก็ได้
มันแห้ง
อบก็ได้อ๋อ
เออ
นี่ก็ถั่วดำบ่แม่ตอนนั้น
ถั่วดำ
ถั่วดำ
ดำกับแดง มีดำกับแดงเด้อค่ะ
ดำกับแดงนะครับผมเนาะ
ถั่วปลี
พ่อใหญ่นั่นเพิ่นได้ตัวใดล่ะพ่อใหญ่ดิด
พอดิด
ยังบ่ไปหาเพิ่นอยู่ครับ
ทันไปหาติ
ครับผมว่าจะไปหาเพิ่นอยู่
โอ้
พอดิดบ่
อืม
ได้บ่
78บอกเขาเหมือนเนาะ78เหมือนเนาะ
เออ
เออ 78
เพิ่นว่า 78เพิ่นว่า
เลาบ่ทันได้ดอก แต่ว่าเลาสิซื้อตัวที่เลาได้มาก่อนหน้านั้นเพิ่นว่า
แม่นครับ
ตัวใดล่ะเขาเจ้า
78นี่แหละ
78เพิ่นบอก
ที่เลา
นี่
คุณแม่
ไปขอเลาว่า
โอ้ยไม่ถูกเลขดังเขาเจ้าแท้
เหลือ78บ่ทันออกว่าซั้น
หึคือถูกเลขดังเขาเจ้าบ่คัก
ดังบ่แม่ 7887ดังบ่
ดังแหล้วเนาะ
แม่นบ่
โอ้
แต่ว่าอั่นคันมันอั่นเขาคันเขาอยู่นี่คันขายอั่นขายจงไว้ให้แหน่เด้อจักห้าตัวว่าอยู่
อืมครับผม
เขาจักสิขายบ่ขายคาเกี่ยวข้าวเนาะ
ถ่ายครับเนาะ ทุกคนทางบ้านที่เป็นคลิปนี้ครับผมอย่าเจ็บอย่าจน
จ้า ค่าเกี่ยวข้าว
มันดัง
ร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อครับผม
แม่นเนาะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
บ่รู้จักเขาว่าจ้าอันพ่อใหญ่ดีจักได้ตัวใดบ่รู้จักนำเพิ่น
78มื้อนั้นเนาะ
78แม่น
เพิ่นบ่ไปเอาดอก
ติ โอ้เฮ็ดจั่งใด
ต้องถามเราไปไหมต้องถามมึงไหม
โอ้
บ่
อืมต้องถามแล้วมึงไหม
ก็ซื้อแต่ส่ำนั้นล่ะบ่ให้ซื้อเท่านั้นล่ะบ่ถูกก็แล้วไป
ว่า
ครับผม
จ้าพอได้ฟังเนาะแม่
เอ้าบ่แม่น บ่แม่นสิไปเล่นกันคักปานนั้น
<laughs> แม่นอยู่เราก็ซื้อตามกำลังเรานั่นล่ะพอได้ฟังซื่อซื่อ
ตามกำลังเราพอได้ฟังบ่ถูกเราก็บ่หมดหลายแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ได้ส่ำนั้นเราก็ดีใจ
จ้า
แล้วแม่ถือไม่จังหวัดเหรอครับผม
แล้ว หึ
ถือไม่จังหวัดเหรอครับ หลายงวด
งวดนั้นก็ถูกถูกบ่ถูกหลายถึงซี้ล่ะ
ครับผม
จ้าพอได้ฟังซื้อพอได้ฟังเนาะค่ะ
พอได้ฟัง แค่ 7,000 8,000นี่ล่ะ
ครับ
ว่างหั้นได้หมื่นเท่าใดมัน12,000มันก็ซื้อส่ำนั้นเนาะ
อืม จ้า
อั่นผู้เขาเจ้ารวยเขาสิบ่ทับเอาทับเอาตั่ว
ครับผมแม่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่แม่ผู้เขาเจ้ามีกำลังเขาเจ้าก็ทับเอาทับเอาไปแหล้ว
ครับเอาครับ
เจ้าบ่ได้ย้านแล้วเราหยัง
เนาะ
จักสิจ้างเกี่ยวข้าวจักสิจ้างรถโอ๊ย
แม่นอยู่แม่เราก็ซื้อพอได้ฟังซื่อซื่อเนาะก็มักเลขจั่งซี้ล่ะ <laughs>
แม่น อันนี้ก็มักตัวนี้แหล้ว
จ้า
บ่ออกก็แล้วไปเนาะเราบ่ได้หมดเป็นหมื่นเป็นหยังคือเขาเจ้าเนาะ
ก็ให้เป็นแนวทางซื่อซื่อเนาะแม่
แม่นอยู่ครับผม
2-3 พันหนึ่ง อย่างหลายอย่างน้อยก็หมดเทื่อละพันซื้อ
แม่นอยู่ ต้องไปซื้อหลายดอกเรา ซื้อหลายก็บ่ถูกมาก็
เดี๋ยวนี้คือ
โอ๊ยเป็นทุกข์
ซื้อนี่ติซื้อแต่เลขอั่น04กับอั่น11
04กับ11โอ้คือแม่คือซื้อเลขตองวะ
<laughs> เพราะว่าเขา ว่าฝันว่าเขาลักรถนะว่าสิซื้อรถคันนี้แหม
บ่ อ๋อป้ายทะเบียน11บ่แม่
ฝันว่า ลักนำหา นำหาว่าซั้นนำหาแล้วไปพ้อเอาแล้วเอาขึ้นไว้สูงพู้น
จ้า
ล้างท้องมันแหมคือเราเอารถไปทำความสะอาดแหม
จ้า
อยู่อู่รถจั่งซั้นแหมปาดโธ่พี่ตัวรถกูเขาลักมาพะนะ ว้ายไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่บ่มีเอ้า11อิหยังสิมาหมดนี่นี่ว่าซั้นดอก เลยบ่ได้คิดแต่คิดซื่อๆดอก
จ้า
คิดว่าสิซื้อ
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าฝันดีที่อันนี้ล่ะเนาะ
แม่นฝันดีถือว่าฝันดีแรงเนาะแม่
ผู้ใดก็ว่าอ้าวเจ้าคือฝันดีแท้
บ้านเลขที่ก็น่าสนเนาะ62นำบ่แม่
62นั่นแหละที่
เนาะค่ะท่านผู้ชม
62 ก็เป็น 26โอ้ อั่น 29 ก็ได้
ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะ
แม่น บ่ถูกบ่ว่ากัน
พิจารณาเบิ่งเนาะ บ่ว่ากันค่ะบ่ว่ากันให้พิจารณาเบิ่งก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆ
<laughs> เว้าความฝันให้กันฟังซื่อเนาะ
จ้า ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ฮอดมื้อมันตั่วเนาะ
จ้า